สวัสดีค่ะ Suppanuch Suppanuch นะคะ ในคลิปนี้ Suppanuch จะมาชวนทำฉู่ฉี่กุ้งค่ะ เป็นฉู่ฉี่ในแบบประยุกต์ของ Suppanuch มีความเผ็ดร้อนอร่อยลงตัวมากๆเลยค่ะ น้ำพริกแกงที่นำมาทำก็เป็นน้ำพริกแกงที่ Suppanuch ตำขึ้นมาเองชมวิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ Suppanuch ใช้กุ้งขาวตัวใหญ่ สิบ ตัว น้ำหนักประมาณ สามร้อยสามสิบสอง กรัม ปอกเปลือกกุ้งแล้วก็ล้างทำความสะอาดซับน้ำให้แห้ง จากนั้นก็เตรียมน้ำพริกแกงค่ะจะใช้น้ำพริกแกงฉู่ฉี่หรือน้ำพริกแกงแดงก็ได้ แล้วตั้งกระทะให้ร้อนด้วยไฟแรง จากนั้นใส่น้ำมันพืชลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะ นำกุ้งไปจี่ให้มีกลิ่นหอมและกุ้งเริ่มสุก จึงกลับกุ้งอีกหนึ่งด้าน Suppanuch ค่อยๆตะแคงน้ำมันให้มาอีกหนึ่งด้าน เพื่อกุ้งจะได้สัมผัสกับน้ำมันสักเล็กน้อย แล้วก็มีกลิ่นหอมมากๆ เมื่อกุ้งสุกแบบนี้แล้วตักขึ้นเลยค่ะ เนื้อกุ้งจะได้คงความเด้งไว้ จากนั้นเติมกะทิลงไปเลยค่ะ Suppanuch ใช้กะทิ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ค่อยๆเติมทีละน้อย เมื่อกะทิเริ่มแตกมันแล้วก็จะใส่น้ำพริกแกงลงไปผัด เป็นน้ำพริกแกงใต้สูตรประยุกต์ของ Suppanuch ใส่ลงไป สอง ช้อนโต๊ะหรือ 47 กรัมค่ะ ค่อยๆผัดไปเรื่อยๆ ผัดไปเติมกะทิไปสลับกันไปมาแบบนี้ เมื่อน้ำแกงเริ่มแห้งก็จะเติมกะทิไปเรื่อยๆเลยค่ะ เมื่อผัดจนได้ที่ดีแล้ว ก็จะมาปรุงรสกันเลย Suppanuch จะใส่น้ำตาลมะพร้าว หนึ่ง ช้อนชาครึ่ง ผงปรุงรส หนึ่ง ช้อนชา น้ำปลา หนึ่ง ช้อนชา แล้วผัดส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกครั้ง จนกระทั่งน้ำตาลละลาย จากนั้นก็จะเติมกะทิที่เหลือลงไปให้หมด แล้วผัดให้ส่วนผสมเข้ากันอีกครั้ง จากนั้นก็จะรอจนกระทั่งเดือด จึงนำกุ้งใส่ลงไป แล้วรอให้เดือดสักเล็กน้อย ก็ค่อยๆผัดกุ้งให้กลับอีกหนึ่งด้าน เพื่อที่น้ำแกงฉู่ฉี่จะได้ซึมเข้าไปในเนื้อกุ้ง และไม่ต้องผัดนานนะคะ กุ้งจะได้คงความเด้งกรอบอร่อย จากนั้นก็จะเติมใบมะกรูดซอยลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะ พริกชี้ฟ้าแดงหั่นสองช้อนโต๊ะ เมื่อเสร็จแล้วก็ปิดไฟยกขึ้นได้เลยค่ะ เตรียมจัดใส่จานพร้อมเสิร์ฟ แค่นี้ก็จะได้เมนูฉู่ฉี่กุ้งในสูตรประยุกต์ของ Suppanuch นำไปเสิร์ฟพร้อมกับข้าวสวยร้อนๆ ได้ความอร่อยที่ลงตัวมากๆเลยค่ะ หรือจะนำมาจัดจานเสิร์ฟแบบเป็นอาหารจานเดียวราดข้าว ก็สามารถทำได้ในแบบง่ายๆเลยค่ะ นี่ก็คือข้าวที่หุงผสมดอกอัญชัน ตักข้าวลงในพิมพ์วงกลมพอประมาณ จากนั้นก็กดสักเล็กน้อย ตามมาด้วยฉู่ฉี่กุ้งราดบนข้าว แล้วก็ตกแต่งด้วยใบมะกรูดและพริกชี้ฟ้าสีแดงที่หั่นเฉลียง แค่นี้ก็จะได้เมนูอาหารจานเดียวเป็นข้าวราดฉู่ฉี่กุ้งที่อร่อยและมีความสวยงามพร้อมจัดเสิร์ฟแล้วค่ะ ลองนำไปทำตามมาได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชม สวัสดีค่ะ